คนเปลี่ยนเกม กัปตันสาวตุรกี ยอมรับความพ่ายแพ้ชี้หนึ่งผู้เล่นไทยสุดสำคัญถือเป็นผลการแข่งขันที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนลูกยางทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับการที่ทัพนักตบสาวทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเอาชนะทีมชาติตุรกี สามสิบสอง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยก่อนการแข่งขันหลายฝ่ายเชื่อกันว่าสาวไทยที่มีอันดับโลกเป็นรองรวมถึงสถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุดตกเป็นฝ่ายแพ้หมด จะไม่สามารถต้านทานเกมบุกของทางฝั่งตุรกี เอาไว้ได้เหมือนเคยอย่างไรก็ตามเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างดุเดือดทีมสาวไทย สู้สุดใจเล่นอย่างทุ่มเททุกจังหวะก่อนที่จะพลิกสถานการณ์จากที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังตลอด กลับมาเอาชนะไปได้แบบสุดมัน สามสิบสอง เซตจนได้รับการยกย่องให้เป็นเกมการแข่งขันระดับ ห้า ดาวซึ่งหลังจบเกมเอดาเออร์เดมกัปตันทีมลูกยางตุรกีได้ออกมาเปิดใจถึงความพ่ายแพ้ครั้งนี้ว่า วันนี้เราไม่สามารถรักษาความได้เปรียบจากเกมเสิร์ฟได้เลย เรามีปัญหาในเรื่องของการขึ้นบล็อกเกมนี้เราเล่นด้วยความทุ่มเทตลอดการแข่งขัน แต่ทีมไทยเล่นกันด้วยความอดทนพวกเขาดูสนุกกับการเล่นและทำได้ดีกว่าเรามาก อย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์ยังเพิ่งเริ่ม หวังว่าพวกเราจะดีขึ้นในเกมต่อไป พร้อมกันนี้ กัปตันสาววัย สามสิบห้า ปีได้ออกมากระหยองนักกีฬาหนึ่งรายของไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้ และถือเป็นคีย์แมนสำคัญที่มีผลต่อเกมอย่างมาก มือเซตของพวกเขาพรพรรณเกิดปราชญ์ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งมากๆ เธอสามารถสร้างรูปแบบการโจมตีได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งมันสร้างปัญหาให้กับทีมเราเป็นอย่างมาก สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงสนามเกมที่สองพบกับโปแลนด์ ในวันพุธที่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืนวันอังคารที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม อย่าลืมกดติดตามช่องวอลเลย์บอลแฟนคลับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆก่อนใครขอบคุณที่รับฟังจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ